สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องต้องมาเจาะลึกกันหน่อยคือ โอ้โห มันมีข่าวแบบโป๊ะแตกดังสนั่นโซเชียลเลยครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ วันนี้ดูน่าตื่นเต้นนะคะ
ครับ คือสื่อกัมพูชาหลายเจ้าเลยนะแม้กระทั่งระดับภรรยานายกฮุนมาเนตเนี่ยแชร์ข่าว กล่าวหาว่าไทยเราเนี่ยใช้สารพิษสังหารหมู่ใส่เพื่อนบ้าน
โห แรงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมีภาพประกอบด้วย เป็นเครื่องบินปล่อยควันสีแดงๆ แบบดูน่ากลัวมาก
อืมเห็นภาพอยู่เหมือนกันค่ะ ดูน่ากลัวจริง
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ พอชาวเน็ตญี่ปุ่นเขาเห็นข่าวเนี่ย เขามองสวนทางเลย ถึงขั้นบอกว่า ใครเชื่อก็นะ อะไรทำนองนี้เลยครับ
ๆ เอ้าเหรอคะ ทำไมเขามองแบบนั้นล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ ทำไมมุมมองต่างกันขนาดนี้ วันนี้เรามาลองสืบสาวเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ ก็นับว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับเรื่องการแพร่กระจายข้อมูลในยุคนี้ แล้วก็มันสะท้อนภาพสิ่งที่เรียกว่าสงครามข่าวสาร หรือ information war ได้ชัดเจนเลยค่ะ
งั้นเริ่มแกะรอยภาพเจ้าปัญหาก่อนเลยครับ ไอ้ภาพเครื่องบินทิ้งควันแดงๆเนี่ย ข้อเท็จจริงมันคืออะไรครับ
อ๋อ ภาพนั้นนะคะจริงๆ แล้วมันเป็นเครื่องบินดับไฟป่าค่ะ เป็นของสหรัฐอเมริกาเลย
อ้าว ไม่ใช่เครื่องบินรบไทยเหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ แล้วก็ไอสารสีแดง ๆ ที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันคือ Phos Check Phos Check นะคะ เป็นสารหน่วงไฟ คือเอาไว้ดับไฟป่าทั่วไปเลยค่ะ ไม่ใช่ก๊าซพิษ ไม่ใช่อาวุธเคมีอะไรทั้งนั้นเลย
โห กลายเป็นเครื่องบินอเมริกาดับไฟป่าไปซะงั้น คนละเรื่องเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ คนละเรื่องเลย
แล้วที่แบบพีคกว่านั้นคือ มีการใช้ภาพที่สร้างจาก AI ประกอบข่าวด้วยเหรอครับ
มีค่ะ มีการใช้ภาพ AI ด้วย แล้วพอสืบไปสืบมาต้นตอมาจากไหนรู้ไหมคะ
จากไหนครับ
เพจสถานทูตกัมพูชาที่บังกลาเทศค่ะ
เฮ้ย จริงดิ สถานทูตเลยเหรอครับ การที่มาจากช่องทางที่ดูเป็นทางการแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับเนี่ย
คือมันก็ชี้ให้เห็นว่าอาจจะมีความพยายามที่เป็นระบบนะคะ ไม่ใช่แค่ใครโพสต์เล่นๆ การกระทำแบบนี้มันก็เข้าข่ายที่เรียกว่าสงครามข่าวสารนั่นแหละค่ะ คือตั้งใจสร้างเรื่องให้ตัวเองดูเป็นผู้ถูกกระทำ
เพื่อหวังผลอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ อาจจะหวังผลทางการเมืองระหว่างประเทศ หรือสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองอะไรแบบนี้ แล้วไม่ใช่แค่นี้สิคะ ยังมีการพ่วงข้อกล่าวหาเรื่องใช้ระเบิดพวงหรือ cluster bomb เข้าไปด้วยอีก
โหระเบิดพวงนี่มันเป็นอาวุธที่หลายประเทศเขาห้ามใช้ไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ การกล่าวหาเรื่องนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำภาพความรุนแรงเข้าไปใหญ่เลย
เหมือนตั้งใจจะสาดโคลนให้เราดูแย่สุดๆ ไปเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ดูเหมือนผลลัพธ์จะตรงกันข้ามเลยนะครับ แทนที่จะได้ความเห็นใจกลายเป็นเสียเครดิตซะงั้น คือโป๊ะแตกจนกลายเป็นเรื่องตลกในโลกออนไลน์ไปเลย
ใช่ค่ะ พอความจริงมันปรากฏออกมา แล้วทางสถานทูตก็เลือกที่จะลบโพสต์ทิ้งเงียบๆ ไม่มีคำอธิบายไม่มีขอโทษอะไรเลย อันเนี้ยยิ่งทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองเข้าไปใหญ่เลยอะค่ะ
ครับ แทนที่จะแก้ไขกลับทำให้ดูแย่ลงไปอีก
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้ลองมาดูมุมมองจากข้างนอกกันบ้างครับ โดยเฉพาะจากชาวเน็ตญี่ปุ่น ที่สื่ออย่าง TBS News เขาเอาไปนำเสนอ ปฏิกิริยาของคนญี่ปุ่นนี้น่าสนใจมากนะครับ สะท้อนมุมมองที่แบบต่างจากฝั่งกัมพูชาลิบลับเลย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมุมมองของชาวเน็ตญี่ปุ่น
คือส่วนใหญ่เขามองด้วยความกังขาเลยครับ ตั้งคำถามเรื่องหลักฐาน แล้วก็มองว่าเรื่องเครื่องบินรบทิ้งก๊าซพิษเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม ก็สมเหตุสมผลนะคะ
ครับ สรุปความเห็นหลักๆ ได้ประมาณนี้นะครับ คือ 1 เลย มองว่ากัมพูชาโกหกแห่งแง่ ไม่มีหลักฐาน
ค่ะ
2. มีการตั้งข้อสังเกตว่าความขัดแย้งแบบนี้อาจจะมีจีนเป็นคนได้ประโยชน์หรือเปล่า จากการขายอาวุธให้ทั้งสองฝั่ง
อืม มองลึกไปอีกนะคะ
ครับ 3 ชี้เลยว่า กัมพูชาแทบไม่มีกองทัพอากาศนะ แล้วเหมือนพยายามหาเรื่อง เพราะอาจจะโดนไทยคุมน่านฟ้าอยู่
อ๋อ มีมุมมองนี้ด้วย
แล้วก็ 4 คือภาพรวมเลยครับ เกิดความไม่ไว้วางใจ มองว่ากัมพูชาเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนบ่อย มีคนเปรียบเทียบประสบการณ์ตรงด้วยนะ บอกว่ามาไทยเจอแต่มิตรภาพ แต่ไปกัมพูชาเจอแต่คนจ้องจะเอาเปรียบอะไรแบบนี้ครับ
โห มีเปรียบเทียบขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งแบบสรุปได้เจ็บๆเลย
ว่ายังไงคะ
ประมาณว่าข่าวลวงแบบนี้มีไว้ให้คนโง่เชื่อเท่านั้น
โอ้โห แรงมาก สะท้อนความไม่เชื่อถือแบบสุดๆ เลยนะคะเนี่ย
ครับชัดเจนมาก เรียกว่าเป็นกรณีศึกษาที่ทั้งน่าสนใจ แล้วก็อดขำไม่ได้เหมือนกันนะครับ กับการปล่อยข่าวปลอมที่แบบ โป๊ะแตกดังขนาดเนี้ย
ใช่เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นพลังของโซเชียลมีเดียจริง ๆ นะคะ แล้วก็ความเร็วในการตรวจสอบข้อมูลสมัยนี้ คือการสร้างเรื่องบิดเบือนมันอาจจะทำได้ง่ายก็จริง แต่การถูกจับได้จับโป๊ะเนี่ย มันก็เร็วมากๆเหมือนกัน
แล้วผลที่ตามมาก็คือความเสียหายต่อความน่าเชื่อถืออย่างที่เห็นเลย
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า ในโลกที่ข้อมูลมันท่วมท้นขนาดนี้ ทั้งจริง ทั้งลวง ทั้งปั่นเต็มไปหมดเลยเนี่ย เราจะมีวิธีสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองยังไงได้บ้างคะ จะพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อมูลชวนเชื่อต่างๆ เนี่ยได้ยังไงบ้าง เพื่อให้เราเท่าทันสถานการณ์ แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อหรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของสงครามข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปซะเองอะค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ